าว เบาเบาเบา
ว่างเปล่า
ต่อไปแต่งเนื้อใหม่เลย
ใช่ไหม ท้องฟ้ายังอยู่ห่างไกลแล้วตัวเธอที่จากไป ขึ้นมา ฟ้า โปรยไปและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนฉันจำเอาไว้ ทุกเวลา อันนี้หน่อย ที่แท้ ที่แท้
ถูกต้องถูกต้อง
เอาก่อนดีกว่าก่อนเอาของผู้หญิง
ก่อน
ก่อน
ได้ปะ
เอ้ยก่อน ก่อนแล้ว
ขอดนตรีขอดนตรีไปร้องไปร้อง
ได้ครับ
มีคอร์ดอะไรคอร์ดเพลงคอร์ดด้วย
เอาเพลงก่อนหน่อยเพลงก่อน
ก่อน
ใครยังไม่ได้ร้องบ้าง
คีเอ
ไม่ร้อง
เอาคีย์ผู้หญิงอ่ะ
ตั้งสายก่อนตั้งสายก่อน
ใส่เนียนมากโอเคคอร์ดดีนะครับ
น้ำน้ำน้ำ
D B
ก่อนดอกไม้
B
เล่นเปียโนได้ฮะเล่นเปียโนได้
ไม่ได้ท่องครับได้
ไม่เป็นไรมั่วไปมั่วไป
เพิ่มเสียง
ผมตี ขึ้นอีก
ไม่ได้ลายท่องไอ้ตัวนี้เนาะ ใช่ไม่ได้ต่อ
เรามามั่วกัน
ท่อนแรกร้องไงนะพี่
ก่อนท้องฟ้าจะสด
เอาคีย์ผู้หญิง
ความอบอุ่นของอายแดด ก่อนดอก
แบ่งท่อนกันนะแบ่งท่อนกัน
อันแสนหวาน
โอเค
อ๋อเคลียร์คอร์ดก่อน
เอาสูงกว่านี้เหรอ
ดังอีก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 
สุดแล้ว
เฮ้ยเอาไม่เอาตัวนี้อ่ะตัวนี้นะเสียงแข็งแรงกว่า
เอา ถ้าทุกจะเอ ยาวเลย
จอยให้พี่ร้องฮุกนะ จอยเข้าคีย์แกจะร้องฮุกนะเดี๋ยวพี่ร้องเบิร์ด
เอาคีย์ผู้หญิงเหรอคีย์สี่เหรอ
ความอบอุ่นของไอ แดด ก่อนดอกไม้
กีตาร์หลุด
อย่างสูงอะ แกร้องฮุกเลยนะ
แจ็คมีไงต่อแจ็คเข้ายัง
ในใจไม่เคยมีผู้ใด
ว้าวว้าว
ใช่ไหม
เพลงนี้รู้เนื้อทุกคนเนี่ย น้องๆเกิดน้องเกิดปีอะไรกัน32เพลงก่อนออกปี37ขวบหนึ่งพอดี
ผม3 ขวบเกิด3
ใช่ เกิดเท่าไหร่เกิดเท่าไหร่
5 ขวบ
3 ขวบ
5 ขวบ
5 ขวบ
บอกความแก่ บอกความแก่
ได้ปะ
พี่เล่นก่อนเลยนะครับ
ไม่เป็นไรเราได้คอร์ดรู้ใช่ไหม
โอ้ย เขาเขียน เอาละพี่ เล่นเลยครับเล่น
รอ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 
เล่นเลย
รอรอรอ
อย่ารอสิ
รอรอรอ
มันปลั๊กตรงนี้มันเสียครับ
ฮะเสียเหรอ
ใช่
งั้นเอาตัวบนก็ได้ ตัวบนไม่ได้ออก speaker เหรออ๋อเหรอโอเคโอเค
ได้เลยครับได้เลย
โอเค one two <laughs> one two three four
ฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอ แดด ก่อนดอกไม้ ยจะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวาน ใจ จนความรักจะเข้า มาทำไมดวงตาฉันเห็นความสดใส ห่างไกลไม่เคยมีผู้ใด จนความรักจะเมตตา เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป
ทำยังไงต่อแล้ว
ก่อนดวงดาวจะดับฟ้า ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่า ก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจ ก่อนที่คนอย่างฉันจะหมดไป ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักจะเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ห่างไกลไม่เคยมีผู้ใด จนความรักจะเมตตา เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป โลกที่โหดร้าย
ยังต่ำไปอยู่เลยอ่ะ
พี่เขาสบายร้อง แรปไม่ร้องเพลง เจมส์ร้องหน่อยครับ
เจม
บุษบาเกิดมา
ดูง่วงวันนี้ดูง่วง บุษบาร้องได้อยู่แล้ว
ง่วงแต่เช้าแล้ว
ง่วงแต่เช้า
ต้น
แต่ต้น ผมถ่ายมั้ง
ร้องไงแล้วนะ
ถ่ายไปร้อง
ท่อนฮุกร้องไง
มีแล้วนะ
เพลงอะไรอ่ะ
บุษบา เข้าแล้ว ว่า เข้าแล้ว บุษบาแต่แรกเอามัน
พี่ร้องได้
มา
วันเป็นการความยอมใจ ลงเจ้าไม่ได้ เราจะไปไม่รู้ จะเคย
แล้วจะตื่นมากับความผิดหวังในวันนี้ โลกที่เคยดีไม่มีดอกไม้เหลืออยู่ โลกสดใสนั้นเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ เห็นกันอยู่จู่ๆก็หายไป แม้ จากโลกอันกว้างไกล มันจบ
ว่าเป็นอะไร สุขใจเหลือเกิน เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยได้ลา
มาลายโซโล่ เบสอย่างเดียวเบสอย่างเดียว one two three four เบส และผู้สบายก็พบว่าความจริงนั้น โลกที่มันไม่มีดอกไม้เลยอยู่ เพราะเธอเด็ดไปมากมายเท่าไรก็ไม่รู้ เด็ดไปไม่เคยดูจะลีได้อย่างไร แม่ จบ
ใจ รอเป็นมัน เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยได้ลา อะไร
เย้
มันจะซ้อมกันเลยพี่ซ้อมเลย
นี่คือการปลดปล่อย แค่นี้แหละเพื่อความเพลิดเพลิน มีห้องไหนพาไปดูอีกไหม
ครับ
ไป
กำลังอินเลย
เอา ไปพาเที่ยวชมหน่อย มันมาก
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
เด็ดดอกลำดวน ถ้าห้องแคบกว่านี้
พาไปดูห้องนอนหน่อยดิ
มันมาก
โอ้ยห้องนอนรกมาก
อะไรนะ
พาไปดูห้องนอนแล้วเราควรจะบรรเลงอูคูเลเล่กัน ดีไหมมีใครเล่นอูคูเลเล่เป็นบ้าง
เฟรมครับ
ไป เล่นเอาไปทุกตัวเลย ไปเล่นมั่วๆกัน
เอาไปทุกตัว พี่ต้นแครอทพี่ต้นเอา
โดพี่ต่อครับคอซี่
ปอนไปดู
ห้องแดน